เอาละครับมาดูอีกคู่หนึ่งครับสำหรับBelieve หรือว่า VL-55 นะครับ
เฮียนี่เจอ
เจอกับนาคอเรือครับ น้องๆเรา 55 ลงอีกแมตช์หนึ่งครับ
ปิดตรงกลาง เยี่ยมาปิดแทงกูลงเขาผ่าน
เอาละครับรับชม นัดที่แล้วน้องเราไปแพ้มาแล้วแมตช์นี้
แพ้ประมาณ 3 ลูก
ต้องการชัยชนะแล้วครับถ้าชนะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบเอาละฟาว ผู้บรรยายขาดชื่อใครขออภัยด้วยนะครับสำหรับ 55 นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับไปยังกลุ่มผู้ปกครอง 55 ให้ด้วยนะครับ เอาละครับฟรีคิกของ Believe ครับ เจอนาคอเรือ FC ซูเปอร์ฮะอยู่ที่บอลณภัทรสาครณภัทรสาครมองแล้วยังไงฮะณภัทร กดแล้วยังไม่ได้มาที่ซูเปอร์อีกทีซูเปอร์โยก ตัดได้แล้วครับ
ตัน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 
บอลทุ่ม
ไปตันตัน
ทุ่มเข้ามา
ตัน
กุโนไม่ได้แล้วครับแล้วมาถึงศูนย์หน้าของ Believe ความเชื่อซูเปอร์ ถ้าให้ผมเดานะครับเป็นโคโต้งเขาฉายาโคโต้งสแลมเนี่ยน่าจะมาจากบอดี้สแลม Believe นี่น่าจะมาจากเพลงความเชื่อนะครับ <laughs> อันนี้เดาล้วนๆนะครับ อิงนอยเออร์ ข้างหลัง ผมไม่เห็นแล้วครับว่าเป็นใครต้องขออภัยนะฮะ แล้วเปิดเข้ามา ยังไม่ได้ บอลทุ่มของ Believe นนก้มหน่อย โอเค แล้ว Believe นาคอเรือมาในชุดสีขาวน้ำเงินแล้วครับ Believe มาแดงดำชุดซ้อมของวชิราลัย น้องๆเรามี turn นะครับหมายเลข10แล้วโดนสไลด์ดักไว้ได้พาขึ้นมา ไหลขึ้นมาไม่ถึงครับ เก็บได้ หมายเลข4ของ55ดักไว้ เป็นบอลทุ่มของนาคอเรือ FC ทุ่มข้ามไปแล้วหมายเลข10มาสับอยู่โยกแต่ละขา พามาครับ ไหลขึ้นมาให้ถึงซูเปอร์แล้วนภัสสาครณภัสมอง ลูกชายเสียสี่ไหลตามทางเปิดไม่ได้แล้วครับหมายเลข4 อะไรครับ เปิดอีกที ชื่อ อยู่ที่อิงครับ อิงหน่อย ทุ่มมาผมเห็นหมายเลข11ตรงกลางนี่ขุนเขาแหละครับชาคอนสินทุปันชาคอนไหลมาให้ปุณโญปุณพัฒน์อาภา ปุณพัฒน์อาภาให้ตรงกลาง ยังไม่ถึงซูเปอร์แล้วครับ บอลทุ่มของเจ้าภูครับ ชิวากรเขียวสาทุ่มตรงกลางให้นภัส ยังงัดอยู่ครับซูเปอร์ กับตันซุปยกเข้ามาแล้วปั๊มปุโนยังยิง ไม่โดนแล้วครับผู้สาประตูปัดไว้ได้ฮะ ปุณพัฒน์อาภาเตยต่อวงทุ่ม มาให้ซูเปอร์โดนแซะนิดหนึ่ง ดูแต่มุมครับของ Believe คุณต้องมีความเชื่อนะครับเริ่มต้นต้องมีความเชื่อก่อนครับ แล้วก็มีศรัทธา โค้ชตรงมาเวนี้นะครับ อาจารย์ ตรงเรามาเวนี้แล้วซุปเปอร์ยัดเลียด เก็บได้ครับ คืนมาที่อิงเลย อิงมองไกลๆแล้วยกมาหมายถึงหมายเลข9เจ้าปุณโญ ยกมา ตอนนี้ แล้วยังไงครับต่อมาที่ซูเปอร์เกี่ยวได้แล้วไหลไม่ตรงครับ หมายเลข4ยังไม่ได้ ทุ่มมา แล้วอีกทีครับ มาแล้วครับนาคอเรือ นาคอเรือ ยังไม่ได้อีกทีติดอีกที พลิกได้ไหมครับ โดนสไลด์ดักไว้เลยครับ ที่ว่ากรเขียวสาเจ้าภู สไลด์ดักไว้แล้วทุ่มเข้ามาโดนลงไว้ ในมุมครับของนาคอเรือนาคอเรือยัดมาเอาเจ้า อิงไปรับ หลุดมือพลาดโดนก่อนเลยครับ มองไม่เห็นบอลแล้วครับสำหรับอิง เอาเลยครับนาคอเรือผู้รักษาประตูสั่งเล่นรับเต็มระบบแล้วครับ15 นาทีหลัง เจตนาจะอุดแล้วครับเจ้าอิงรับหลุดหรือเปล่าครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยที่ผมอาจจะ เราอาจจะไม่มีรีเพย์ให้ชมนะครับท่านผู้ชมเอามากันต่อครับที่ปุณโญ ผู้ตัดสินบอกว่าโดนเหลืองแล้วครับมีการเข้า หนักเข้าที่คน ฟรีคิกครับ ซูเปอร์นภัสไหลออกมาลื่นแล้วครับขุนเขา ชาคอนสินทุปัน หล่อลื่นแล้วฮะช็อตนี้ บอลยกยาวๆมา เก็บได้ครับปุณโญม้วนขึ้นขนาด ออกไปแล้วครับสำหรับซุปเปอร์เก็บเล่นไม่ได้ บอลทุ่มของนาคอเรือครับ ทุ่มมาแล้วเปิดยาวๆอย่างเข้ามือของอิงครับพสิทธิ์ลินปันออกมา ยกยาวๆมา แล้วถึงไหมฮะซุปเปอร์ได้แล้วครับซุปเปอร์เก็บได้แล้วพยายามจะสกิด คุณเขาเก็บได้อยู่ครับแถว2ชาคอนโดนแซะเป็นฟรีคิกแล้วครับ ระยะน่ารักน่าลุ้นเลยครับไปที่บอลแล้วครับหมายเลข10กัปตันซุปเปอร์ณภัสสาคร มีเรียกเจ้าแชมป์หมายเลข4หมายเลข4ใช่หรือเปล่าครับ เอาละครับระยะนี้เป็นอย่างไรสำหรับ ฟรีคิก ซูเปอร์อยู่ที่บอลแต่เหลี่ยมนี้ซูเปอร์ถนัดเท้าขวาครับไม่น่าจะยิงหรือว่าจะเปลี่ยนจุด แล้วเขาจะผูกกดหรือเปล่าครับ น่าเอาไหลเปลี่ยนจุดจริงๆครับแล้วซูเปอร์ยิง ยิงไม่ได้นะถากเสาออกไปนิดเดียวครับ ยกยาวๆไป เบิร์นออกมาครับ แล้วอุ้ยไปจ่ายติดแบบนั้นแล้วครับจะโดนไหมครับลูกสองอิงแล้วยิงซ้ำ 2-0 เลยครับของนาคอเรือ
เฮ้ยยิงชุดบี10 ลูก ยิงก็10 ลูกดิ ปั้นไปปั้นมาชุดปากเขาล็อก
แล้วมาอีกที
ชิบหาย
ออกมาไหลเข้ามา ต้องแก้เกมแล้วครับสำหรับ Believe จ่ายมาตรงกลางครับ ยังไปต่อแล้วเคลียร์ทีเดียวเลยครับนาคอเรือ 2-0 ไปแล้วครับ บอล เตะมุมหรือเปล่าทุ่มครับบอลทุ่ม เจ้าภู
ข้าว
จะทุ่มเองครับ
เอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้กินหน่อย
เตือนด้านในก่อนครับมีกระทบกระทั่งกันนิดนึงฮะ
อะไรเนี่ยลูกพี่
เป็นเจ้าปุณโญแล้วครับกับกองหลังมีสะกิดสะกิดกันหน่อยครับ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น เลือดร้อนนิดนึงเลยครับ ทุ่มเข้ามา แล้วได้ไหมแล้วจะโต้ครับนาคอเรือไปแล้วฮะหมายเลข5ไปตรงกลางแล้วทะแยงมาอย่างเหยียบขาสกัดไว้ได้ เดี๋ยวพามาอีกที ผู้ตัดสินไป มองว่า Believe ฟาวล์นะครับเอาแล้วครับเปลี่ยนยกชุดเลย ฟรีคิกของนาคอเรือครับ10 นาที นาคอเรือมองแล้วครับกำแพง3คนนะครับ ยิงบอกใช้กำแพง3คนแล้วกดไม่ผ่านกำแพงแล้วจะโต้แล้วครับซุปเปอร์ พามา เลี้ยงไม่ผ่านครับ ยังติดอยู่ แล้วไหลออกมาทางขวานะเขาเลยจะโต้ แล้วยกขามาเลยออกไปชกแล้วจะตีลังกายิง <laughs> ท่ายากท่ายาก บอลทุ่ม ไหลออกมา แล้วซูเปอร์เก็บได้ซูเปอร์นภัสพามาแล้วไหลตามช่องแล้วยิง
เข้าแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้ครับหมายเลข 7
รอบที่สองครับมีแค่สามทีมครับ รอบที่สองครับ สายมีสามทีม
หมายเลข7ของ Believe ครับ ทุ่มเข้ามา แล้วคุกคีกันอยู่เขี่ยทิ้งไปเลยครับ ทุ่มยาวมา
ไม่ธรรมะมันชนะปิ้นอ่ะ
หลงขึ้นไปเลยครับ แล้วยิง
แต่ไอเนี้ยชนะปิ้น ลิงมันชนะปิ้น
ลูกตั้งเตะของนาคอเรือครับ แล้วโดนเสียบจังหวะนี้ ไม่ได้ ฝั่งนู้นเตรียมจะลงแล้วครับสำหรับ VL 2554 พบ The B ครับเจอกันเองครับเดี๋ยวผมจบคู่นี้เดี๋ยวผมโยก ไปต่อให้นะครับ ไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนกันนะครับ ยาวๆกันไปเลย เอาละครับเจ้าอิงเปิดยาวมาถึงไม่ถึงครับแรงไปครับเจ้าอิง ลูกตั้งเตะครับ นาคอเรือยกยาวๆไป โมมา แล้วตรงกลางเก็บไม่ได้เข้าทาง Believe เปิดมาแล้วซุปเปอร์โมงตี ขึ้นมาตีไข่แตกขึ้นมาแล้วครับสำหรับ Believe นาภัสสาครพุ่งโมงไปครับ น้องๆของเราได้คืนมาลูกนึงแล้วครับสำหรับแบกๆหน่อยปีนี้ แล้วยิงไก่เจ้าอิง เจ้าอิงจะมาได้ไหม กัปตันซุปจะพาลูกทีมกลับสู่เกมได้ไหมครับ
เฮีย มึงไปไว้ไหนเราไปไว้ไหน
ไหลมาแล้วเกี่ยว แล้วโดนเสียบร้องจากเลยครับ โอ้โห หูทิวากร ไปแล้วกัปตันปนวิทย์เตรียมจะลงสนามแล้วครับอ๋อยังนะครับกัปตันเพิ่งเล่นออกมา กัปตันรอเล่นรอบต่อไปนะครับเข้าที่2ของสาย ไม่เจอธรรมสาธิตก็เนี่ยแหละครับ โอ้ลูกไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ ปฐมพยาบาลก่อนครับ สำหรับน้องๆที่บาดเจ็บ
ไม่ลงนิ้วโป้ง
เอาละครับ ฟรีคิกของ Believe ยังพอมีเวลานะครับอีก5 นาทีย้อยๆแล้วซูเปอร์ หมูเช็ดไม่ถึงนะครับ เปิดอีกทีครับซูเปอร์ แล้วพุ่งโมง <laughs> เจ้าภูดอดมาโมงยังวันนี้ ไม่รู้วันแล้วครับ ยังพอมีเวลาครับ มาถึงแล้วครับแล้ว ชินจัง ผมนึกขึ้นได้แล้วครับหมายเลข8นี่ชินจังชินจัง ชินจังจะทุ่มเอง ทุ่มมาให้กัปตันซุปกัปตันซุปอาจารย์บอกชินจังทุ่ม ยกเท้าแล้วครับอ๋อ ไปบอกว่าชินจังทุ่มผิดแล้วครับ ไปยกเท้าแล้วครับชินจัง เปิดข้ามมากัปตันซุปเก็บได้นภัสยังพยายามแข็งฝืนแล้ว ไหลออกมาเดี่ยวซ้ายมา แล้วสั่นไหลเลยครับ เปลี่ยนมุมแล้วครับ ซุปเปอร์เปิดเอง แล้วเปิดยาวๆแล้วโหม่งเข้าไปข้างในแล้ว ไม่ได้ครับ นิดเดียวเท่านั้น4 นาที เข้ามา แล้วเจ้าอิงไปลื่นอีกแล้วครับหล่อลื่น ลูก3แล้วครับของนาคอเรือ วันนี้ผิดพลาด2 ครั้ง2 คานะครับสำหรับพระสิทธิ์ลินปัน เจ้าอิง สนามค่อนข้างลื่นนะครับพ่ออาร์ต และแม่แหวนนะฮะเปลี่ยนสตั๊ดให้น้องด่วนเลยนะครับ เย็นนี้ต้อง อาลีแล้วนะครับสำหรับต้องไปช็อปอาลีแล้วสำหรับ เจ้าอิงพระสิทธิ์ หล่อลื่น2 ครั้งแล้วครับ มาอีกที่ยังติดแล้วครับนาคอเรือ 3-1 ครับที่นาคอเรือนำ17 นาทีมีอาการบาดเจ็บแล้วลุกเล่นต่อไหวไหมยังไหวแล้วตีบอลอีกที่จับบอลไม่ได้ ซุปเปอร์บอกให้ที่ตัวดีครับ บอลทุ่ม แล้วไปถึงนู่นแล้วแตะเข้ามา อิง มีเท้าหลักมีลื่นๆ เปิดมุม แล้วยัดเข้ามา เคลียร์ทีเดียว ไม่ถึงซุปเปอร์ครับ พาเข้ามาโยกยาวๆเข้ามือของพระสิทธิ์ อิงหน่อยมอง แล้วไหลไม่ดีครับเกือบโดนบล็อกได้
สายชาร์จวิ่งซื้อมา
ทุ่มมา เขี่ยทิ้งไปเลย
มึงใช้ทำไม ใช้แบบ20
บอลทุ่มของ Believe ทุ่มมา เบิร์นมาอีกทีแล้วให้ตรงกลาง ยังไม่ดีแล้วจะโดนโต้แล้ว บังนะครับถึงไหมครับผู้รักษาประตูถึงครับยังเคลียร์ไว้ได้ เข้าสู่นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ ยังเป็นนาคอเรือนำอยู่3-1ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นาคอเรือมีแต้มเลยแล้วก็ Believe เนี่ยไปพลาด2แมตช์
พ่อมีตังค์70ไหมพ่อมีตังค์70ไหม
จ่ายเข้ามาหมายเลข7เขาไว้ได้
ยังไม่รู้เลยพ่อ
แล้วมองให้ตรงกลาง ไม่ถึงชินจังครับ
อีกนานนะพ่อเราไม่รู้เลย
ยกยาวไปมงเช็ดมา
นานพ่อ
ของหมูอิงครับ อิงยกยาวๆไปเลยเป้าอยู่ที่ซุปเปอร์นี่แหละครับนภัสแล้วนภัสโดดไม่ถึง
รอได้สองนัดตายไปมีสามที
ลูกตั้งเตะของนาคอเรือครับ
นัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่ง
ยกยาวไปเลยครับ
ชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่ง
โมงเข้ามา
กินอย่างเดียวไม่มีแรงมือ ชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดพ่อ
ออกมาแล้ว ได้ไหมครับ เถาอิงยังเคลียร์ไว้ได้แล้วถึงไหมซุปเปอร์ถึงแล้วครับซุปเปอร์เก็บได้ยังไม่มีใครมาช่วยนะครับซุปเปอร์ต้องพามารอเพื่อนแล้วเติมแล้วไหลจะให้ชินจังมันไม่ถึง
พ่อซื้อส่งซื้อหน่อยครับส่งซื้อหน่อย
ตรงกลางเป็นยังไงครับแสงก็ได้แล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยหมดเวลาแข่งขันแล้วนะครับครบ20 นาทีแล้วอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับจะเป่าหมดเมื่อไหร่ แล้วบอลต้องไปเก็บเองเลยครับเจ้าอู บอลทุ่มของ Believe ครับ ทุ่มมาพสิทธิ์ สิทธิ์มองยาวครับยกเป่าอยู่ที่นภัส เราไปเคลียร์ได้ แล้วนภัสพยายามฉีกออกมาบอลมาไม่ถึงนะครับแล้วเก็บได้หมายเลข6จะโต้ พามาอีกที เราโดนแซะล้มได้ฟรีคิกครับ น่าจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับ เอากดบอลเล่นเลยครับซูเปอร์ไม่ตรงจุดครับ ต้องเล่นต่ำกว่าจุดนะครับ จริงๆกติกาเนี่ย ถ้าบอลนิ่งสามารถเล่นได้เลยนะครับถ้าไม่ขอนกหวีดเนี่ยแต่ต้องต่ำกว่าจุดนะครับ ถ้าจะเล่นเร็วหรืออยู่บริเวณจุดนั้นนะครับจุดที่ทำฟาวล์นะครับ แต่ถ้าเลยมาหรือว่าสูงกว่าจุดที่ทำฟาวล์เนี่ยกรรมการจะให้ไปเล่นใหม่ ซูเปอร์ อยู่ที่บอลจะปั่นโค้งๆไหมครับซูเปอร์ยิงติดครับผม บอลทุ่มของ Believe ยิงทัก เคลียร์ออกไปได้ สไลด์กว่าก็ยังไปต่อผู้ตัดสินให้โอกาสอีกจังหวะหนึ่ง Believe พาขึ้นไปแล้วมองล็อกเข้าในแล้วยิงซ้ายแล้วไปชนกับเจ้าอิงแล้ว เป็นลูกตั้งเตะครับ ลูกยาวครับแล้วเป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ ก็เป็นนาคอเรือครับเอาชนะ Believe ไปแล้ว 3-1 ครับไปได้ เอาละครับแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ